สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรายังอยู่กับเกม Escape from Tarkov นะครับผม โดยที่ตัวเกมตอนนี้ก็อัปเดตเวอร์ชันภาษาไทยให้เราได้เล่นกันแล้ว แต่ตัว patch เนี่ยก็อาจจะยังอัปเดตมาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ก็ถือว่าแปลมาได้โอเคระดับหนึ่งเลย ซึ่งบรรยากาศที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ต้องบอกเลยว่าเดือดเอาเรื่องเลยฮะ โดยที่ภารกิจของเราวันนี้เราจะมาทำ quest ของป๋าปาปอ ซึ่ง quest นี้เราจะต้องลงไปทำในแผนที่ Custom โดยนำตัว Mark เอ็ม เอส สองพัน ไปแปะตามจุดต่างๆทั้งหมด สี่ จุด ตามจริงแล้วเนี่ย quest นี้มันก็เป็น quest ที่ง่ายอยู่นะ เดินๆแปะๆแล้วก็ออก แต่ที่มันทำให้เราเล่นยากขึ้นก็เพราะตัวแผนที่ Custom เนี่ยแหละครับ ต้องเกริ่นนิดนึงว่าทำไมแผนที่นี้ถึงยาก สำหรับความคิดเห็นผมนะ ที่บอกว่ามันยากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแผนที่ที่คนส่วนมากชอบลงไปเล่นกัน คืออารมณ์เป็นแผนที่ยอดฮิตเลยก็ว่าได้ เราจะมีโอกาสเจอทั้งคนทั้ง Scav Play หรือว่า Scav ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เอาเป็นว่าเรียกตามอัปเดต patch ไทยเลยแล้วกัน แล้ววันนี้พวกเราก็มากัน สาม คนเช่นเคยฮะ ก็จะมีพี่เอ็ม มีผม แล้วก็มีพี่เกม และแมตช์นี้ที่ลงไปเนี่ยก็เดือดมากๆ เจอทั้งคน เจอทั้งบอสอีกด้วย โคตรอันตรายเลย และบิวที่ผมเอามาทำภารกิจในวันนี้ก็จะเป็นตัว เอ เค สิบสอง ผมว่า เอ เค ตัวนี้มันเล่นง่ายนะ แต่งเบาๆก็ลงไปเล่นได้แล้ว ส่วนกระสุนผมยัดลูก บี ที ไปหนึ่งแม็ก ที่เหลือก็ใช้เป็นลูก พี อาร์ เอส เอาไว้เน้นยิงขาศัตรูครับ แพทใหม่ที่อัปเดตเข้ามาตอนนี้เหมือนเขาจะไม่ให้เราขายกระสุนบางตัว หรือว่าซื้อกระสุนบางตัวจาก flea market ได้แล้ว และก็ไม่สามารถเก็บกระสุนไว้ในคอนเทนเนอร์ได้แล้วด้วย แต่ผมก็คิดว่าแบบนี้ก็ดีนะ ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น แฟร์ๆดี เอาเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในตัวเกมกันเลยครับผม
โอ้ยใกล้ใกล้อุ้ยใกล้ปะวะ
ใกล้
แปะ แปะตรงไหนวะพี่
อันนี้เพื่อน เฮ้ยทางนู้นถูกแล้ว
เออ มาเก็บไปนี่ก่อน
ไหน
เฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยทางนู้นฝาฝา
เก็บ chemical ก่อน
เนี่ยไปเอาตรงนี้ก่อนไหมตึกรถยูเอ็นอ่ะ อ๋อแล้วค่อยไปแก๊สใหม่ใช่ปะ
ใช่
โอเค โอ้แล้วออกคนรถพอดีอ่ะ
โอ้แก๊สใหม่
อืมอืม
แก๊สเก่า
ดูเดือดเลือดพล่าน หลังจากลงแผนที่มา ตรงนี้เราก็มาเกิดแถวๆท้ายแมปครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าตึกปลาเห็ด น่ากินเลยใช่ไหมครับ จากจุดนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปยังตึกคะน้ากันต่อเลยครับ
เหี้ยไม่เจอ
หาอะไรเพื่อน
สมุดเนี่ย
อ้าวผ่านไปไม่ใช่เหรอ
เพราะกูน่าจะตายก่อน
quest ของใครอะพี่
ตะเกียร์ เอาไม่เก็บกันเหรอเนี่ย
อะไรอะ
ไหนอะ
โอ้
ใครยิง
คนคนคน
คนคน
กูอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
มันอยู่ไหนพี่
ไม่ใช่บอสบอส
เอาเลยครับ เหมือนตรงนี้เราจะเจอเข้ากับบอส Cloudtest ซึ่งจุดเด่นของบอสตัวนี้เลยก็คือเป็นบอสที่ชอบวางกับระเบิดเอาไว้รอบๆจุดที่เขาอยู่ ก็ถือว่าเป็นบอสอีกตัวหนึ่งที่จัดการค่อนข้างยากเลยครับ
โอ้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 
บอสอะไรพี่
บอสไอ้นี่อ่ะ โอ้ยมี scav มาอีก
ผมลงไปข้างนอก
ยังไม่ตาย
บอสวางระเบิดอ่ะ ระวังนะ
เจ็บเจ็บเจ็บไม่ตาย
กูอยู่ข้างด้านหน้านะ หน้าตึกกระจก
ตายตายแล้วตายแล้ว
ปืนยิงไม่ได้
ไปเก็บเลยน้อง
ระเบิดรอสมั้งเนี่ยผมอะ ผมใส่ลูกก่อนนะพี่
กูอยู่ริมทางรถไฟนะ
เจอกระสุนห้าสี่ห้าสี่ห้าสามเก้าให้ผมด้วยนะ
อ่า ปืนบอสไงน้อง
โอเคโอเค
ลูกบอสอ่ะ
พี่ไปให้ผมได้ไหม ไปช่วยดูหน่อย
ฮะ
ไปไป
มาดิ
ไปช่วย
พี่พี่มา
มีคนอยู่มีคนอยู่
รอแล้วเนี่ย เลยมาเลย
โอเคโอเคผมใส่ลูกแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวตามไปครับ
น้องมาเร็ว
เนี่ยตามเลย
พี่ไปเคลียร์แคป ระวังระเบิดนะเนี่ย
โอเคเห็นอันหนึ่งเห็นอันหนึ่ง
ยิงให้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
อ๋อโอเค ไม่ระเบิดวะ ระหว่างที่เรากำลังมาเช็คของในตัวบอส เหมือนจะมีตี้หนึ่งที่เขากำลังดักรอที่โกดังคะน้าอยู่ครับ ช็อตนี้เราเลยตัดสินใจว่าต้องเข้าปะทะก่อน ดูแล้วทีมเขาเนี่ยน่าจะมีหลายตัวเลย
ตรงข้าม ตรงข้ามตึก
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
คณะคณะคณะ
ไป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 
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอยู่
ในในข้างในตึกเลยเหรอ
ใช่คณะเลยพี่ ผม เลือดไหลเลือดไหลแป๊บนึง มันเจ็บมันเจ็บ กระสุนหมดว่ะ
ไปเข้าไป
มันอยู่ฝั่งซ้ายนะพี่ ถ้าเรามองจากทางเนี้ย แต่อยู่ในตึกละเข้าไปในตึกละ
เอา
ถอยดิ ถอยถอยจะไปไหมเนี่ย
เอาไปที่เอา
ผมอยู่ตรงอ่า อยู่แท้งนะ
โอ้ยทำไมกูตาย
อื้อหือเจ็บเจ็บเจ็บ
กูตายไปแล้ว
ใช้ยิงทะลุสอง
เออ
มันตายไหม
แล้วตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เรียบร้อยครับ เหมือนจังหวะนี้เนี่ยพี่เอ็มกับพี่เกมแกน่าจะดันเข้าไปเล่น แล้วก็น่าจะโดนสวนกลับล้มทั้งสองคนเลย เหมือนทางศัตรูเขาน่าจะเอาลูกแรงมาใช้ ระหว่างที่ผมกำลังรักษาตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่นไป ซึ่งเราไม่สามารถเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าได้เลย น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวค่อยๆย่องไปดีกว่า
โอ้ยเหี้ยเกาะกูโคตรเต็มเลยนะ
พี่ตายพี่ตายตรงไหนกัน
ข้างในตึกเลย
ข้างในข้างใน
มันอยู่ข้างใน เล่นเลยน้อง
นี่อย่างเกิร์ฟเลยตัว
อืม
เจ็ดสิบเก้าชั่วโมง มันไปยิงกูนมาแล้วด้วยนะ โอ
มาแล้วมาแล้ว
้ หืมกระสุนบีที
โอ้โหเหี้ยเข้าตายอ่ะ
กูก็เข้าตามเหมือนกัน เอาเยอะจริงแล้วนะ
มันเหมือนจุ่มพี่พี่ตายในตึกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตึกเลย กลางเลยกลางเลยกลางกลางเลยแล้ว อืมอืม หรือจะอีน้ำตาล
ตายตายตาย มีกี่ตัวพี่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ไม่นะ
ไปอยู่ตรงนั้นพอดีครับเพื่อน
จังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอลองเดินเช็ครอบๆดูหน่อยแล้วกัน
ทำไมกูส่งไม่ได้วะกูอยากรู้มากเลย ไอ้ quest อันเนี้ย กันสมิธอะ
อ๋อตัวนี้มันตายนี่หว่า มันมีสองตัวผมว่าผมยิงมันตัวหนึ่ง แสดงว่าตัวที่ผมยิงตอนแรกอ่ะเขาน่าจะตายเลยครับ ดูแล้วตี้นี้น่าจะมากันสองคน เสียดายฝั่งเราก็เสียไปสองเหมือนกัน เดี๋ยวขอจุ่มของแบกกลับบ้านสักหน่อยแล้วกันครับ ช่วงนี้นี่ภาวะเงินช็อตมากๆ เดี๋ยวดูหน่อยว่าเขามีของอะไรแพงๆบ้าง
เออ
งงว่าทำไมกูส่งพันธมิตรเพื่อแลกไม่ได้
แค่ เก็บตักตา พี่ไม่ค่อยมีแล้ว มีแค่ ไม่น่ามีอะไรอะ
อ๋อ ที่ตายห่างกันนิดนึงใช่ไหมอ๋อมันนอนคู่โอเคตายตาย
สวยไหม ไอ้เหี้ยโดนสองหัวเลยอะ แล้วสแคปเฮียอะไรทำไมได้แค่แปดนาทีเข้ามาเนี่ยงง
จากที่ผมลองเช็คของเขาแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาน่าจะยังไม่ได้ฟาร์มมาเยอะ ที่ได้มาคุ้มๆเลยก็น่าจะมีลูกกระสุนเนี่ยแหละครับ เขาใช้เป็นลูก บี ที จริงด้วย แรงเอาเรื่องเลยครับลูกนี้ ไป เดี๋ยวกลับไปดูของบอสที่เรายิงไว้กันดีกว่า
ไม่กูทำอะไรก่อนห้านาทีเนี่ย
เออ ใจร้ายเกิน tarkov
นี่ตะกร้าเอาควายคน
ไม่มีใครมาเก็บบอสผมใช่ไหม
เออเก็บไม่ได้เหรอ
มีคนในตึก ตึกคอมมา
เอายังไม่เสร็จอีกเหรอนะ
เสร็จแล้วพี่กำลังมาเก็บบอสแต่มีคนในตึกคอม
แคปเพลงนะ ไปตึกคอมมัน
อืม คืออย่างที่บอกอะมันเน้นทำ quest อย่างเดียวถ้าไม่ทำ quest ก็คือ
ดีแต่แคปก็ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
มันก็ไม่ได้ ใช่ เหี้ยปกติออก raid หนึ่งนะถ้ายิงแบบหลักร้อยแบบสิบตัวมีพันอ่ะ ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
แต่ตอนนั้นก็ได้หลักหมื่นเลยนะ
ไม่มึงยิงบอสไง
อืม
กูยิงเท่ามึงอ่ะกูออกมาแค่เท่าไหร่เองสี่สี่พัน
เฮ้ยมีคนเก็บของผมไปแล้วอะ
แค่นั้นเอง
เรียบร้อยฮะ น่าจะมีคนมาเก็บของบอสผมไป หรือก็อาจจะเป็น scav play แน่นอนเลยครับ เสียดายจริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บของที่เหลือแล้วก็เตรียมตัวออกกันดีกว่าครับ เรียบร้อย
เก็บอะไรไปอ่ะจะบอกนะของสอง
อืม เก็บของบอสไป
ซื้ออะไรไม่ได้ต้องรอยี่สิบยี่ห้า
ผมว่ายี่ห้าก็เริ่มดีขึ้นแหละ
ไม่หรอกมันคงแบบอยากให้คนมาหาในในเรทมากกว่า
ใช่ใช่
อืม <laughs> ถ้าห้องมันจับไวก็โอเคอ่ะ
นี่ถือว่าจับไปเยอะนะสาม
อืม
แค่สามร้อยสามนาทีห้านาที
ไวอยู่
ห้าทีนี้ก็พอแล้ว tarkov ได้เล่นละ
อ่า แต่ที่แบบถ้ามาสักสองสามนาทีเนี่ยคือจะแบบว้าวมาก
พี่เกมเคยเจอพวกบิตคอยน์หรือยังครับ
อย่างนะ
เออผมไม่เคยเจอเลยวะ
วันนี้ยังไม่เจอบิตคอยเลย
ใช่ ไม่เจอของแพงๆเลย
แต่ตอนนี้สายยางอะแพงเจอเก็บไปด้วยนะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยเจอ
อันละแสน
อืม ผมทำไฮเอาท์ด้วยขาดอันหนึ่ง
ซื้อเลยอันละแสน
มันยังไม่เปิดต้องรอยี่สิบมั้งผมว่า
ไม่ซื้อได้เลยสายยาง
อ้าวจริงอ่ะ
สิบห้าอืม
โอเคครับบรรยากาศในคลิปนี้ที่ผมเอามาฝากก็จะประมาณนี้นะครับผมหากเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตรงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม